เอ่อ มองดูในภาพรวมของประเทศนะ จากการที่ทำงานการเมืองมาได้รับเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เห็นการเมืองมา มาตลอดนะ ล้มลุกคลุกคลาน ถูก ปฏิวัติสองครั้ง สี่เก้าห้าเจ็ด ถูกยุบพรรคสองครั้ง ก็เห็นสภาพว่าถ้าบ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่ หรือเป็นประชาธิปไตยแบบไม่เต็มใบ พี่น้องประชาชนยากจน ไม่มีทางแก้ไขปัญหาชาติบ้านเมืองได้สำเร็จ เราจะต้องทำกติกาของบ้านเมืองเนี่ย ให้เป็นประชาธิปไตย จะเห็นความพยายามของพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ที่จะมีการขอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราก็ยังแก้ไม่สำเร็จ ต่อเมื่อที่ได้มีการทำให้กติกาบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยเมื่อไหร่ พี่น้องประชาชนก็จะลืมตาอ้าปากได้ทำไมผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า พอเป็นประชาธิปไตยแล้วมันก็จะมีการกระจายอำนาจ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับส่วนกลางหมด จะทำอะไรก็ต้องวิ่งต้องอะไรต่างๆลำบากขัดสนไปหมด แล้ว พอ พี่น้องลำบากยากจน หนี้ครัวเรือนเยอะ หนี้ประเทศเยอะ จะมีจะมีทางที่จะ ในการแก้ไขประเทศชาติบ้านเมืองได้อย่างไร ดังนั้นสิ่งที่ยืนหยัดมาตลอดแล้วก็พี่น้องชาวนครพนม ก็ยืนหยัดมาตลอดก็คือบ้านเมืองจะต้องเป็นประชาธิปไตย เราจะต้องผลักดันส่งเสริมในเรื่องนี้ไม่ท้อถอยกับมันนะงั้นทิศทางการเมืองที่ที่ได้สอบถามมาเนี่ย ยังยืนหยัดในแนวทางนี้ไม่เปลี่ยนไปอยู่กับฝากฝั่งเผด็จการอย่างเด็ดขาดนะก็ขอยืนยันแล้วก็ จะทำงานตรงนี้ต่อไปอย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เราก็ จะต้องเป็นหลักให้กับรุ่นน้องๆที่จะมารับช่วงต่อนะที่จะมารับช่วงต่อ ก็ก็ขอให้สบายใจว่า เรายืนหยัดในแนวทางประชาธิปไตยครับ
ส่วนเส้นทางการเมืองวิถีการเมืองก็ยังเป็นเรื่องอนาคตที่
ถูกต้องถูกต้องขณะนี้เนี่ย ถ้าใคร ไม่รู้นะผมมีประสบการณ์ที่เห็นมาตลอด ฝากฝั่งประชาธิปไตย ที่ย้ายขั้วไปอยู่ฝากฝั่งเผด็จการ อยู่ได้ไม่นาน หรือบางครั้งไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านพี่น้องประชาชนไม่ไม่ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วย โดยเฉพาะพี่น้องนาแกเนี่ย ใครทรยศต่อแนวทางประชาธิปไตย ผมดูแล้ว ประชาชนเขาเขาไว้ตัดสินว่าเลือกตั้ง นะไม่ว่าจะใช้เงินใช้ทองมากมายขนาดไหนเนี่ย ผมสังเกตดู ไปไม่รอด นะไปไม่รอดดังนั้น เอ่อเพราะอะไรเพราะเขาประสบอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เงินในกระเป๋าเขาเนี่ย มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงมีแต่หนี้สินเข้ามา แต่ถ้าบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยยุคไหนสมัยไหนเนี่ย เงินในกระเป๋าก็เพิ่มขึ้นนี่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ที่ ชาวบ้านเขาฉลาดในการที่จะเลือก แล้วใครให้อะไรมาเขารับหมดแหละนะเขารับหมดแหละแต่เวลาเข้าคูหาแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาเขาตัดสินใจได้ ว่า เขาจะเอาความสุขเฉพาะหน้าที่ได้มาแล้วก็จนไปอีกสี่ปีเนี่ยหรือจนไปมากกว่านั้นเนี่ย กับสิ่งที่เขาจะมีความหวังข้างหน้า เขาจะเลือกแบบไหน ผมคิดว่าชาวบ้านเขาฉลาดที่จะจะเลือกในสิ่งที่ที่ที่ตรงกับวิถีชีวิตของเขา
และในความคิดเห็นส่วนตัวของท่านสสมองว่ารัฐบาลชุดนี้น่าจะอยู่ครบเทอมไหมครับสถานการณ์ปัจจุบัน
เขา อุตส่าห์ปฏิวัติมานะ แล้วก็วาง กลไกต่างๆไว้สวสองร้อยห้าสิบคน ถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเองไม่ชักมีดแอบไว้ข้างหลังและแทงกันเองเนี่ยเขาก็อยู่จนครบ เอ่อตรงนี้ไปตอบแทนเขาไม่ได้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องของรัฐบาลไปแต่พวกเราก็ภาวนาว่า ไปเร็วเท่าไหร่บ้านเมืองก็จะได้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นครับ ครับ
ตัวแทนชาวบ้านสักคนหนึ่งครับใน